เพราะโลกมันกว้างคนข้างๆก็เลยสำคัญใครนอที่เคียงข้างกันไม่เคยทิ้งกันไปไหน เพราะทางข้างหน้าต้องพึ่งพาคนเข้าใจใครนอคอยให้อภัยโกรธได้แต่ก็ไม่นานคำตอบที่เจอ ก็เธอเท่านั้น จะกี่คำถามอ้ายก็ยืนยันว่าต้องเป็น เธอ
ครับโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนแห่งนี้ก็ รอคิวไม่ สวัสดีครับประชาชนครับพี่น้องครับวันนี้ผลผมค้นพบ โรงพยาบาลของรัฐนะฮะที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับชื่อ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะฮะของ มหาลัยมหิดลครับมี หมอหนึ่งผอ.เชียสินเป็นรองผู้อำนวยการนะครับผมมาสัมผัสโดยว่า ผมจะเตรียมต่างเดินทางไปต่างประเทศจะต้องมาฉีดยามีคลินิกนักท่องเที่ยว มีทุกอย่างพร้อมครับมีวัคซีนมีการตรวจรักษาและห้องก็สะอาด สองมีร้านอาหารร้านกาแฟเหมือนกับ โรงพยาบาลเอกชนฮะจึงขอแนะนำให้มาที่ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลสังกัด มหาลัยมหิดลครับ อย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามนะผมจะทำเรื่องสุขภาพเวลเนส เรื่องของการฟอกไตและหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ สวัสดีครับ เช้าวันนี้นะเป็นโรงพยาบาลที่ สังกัดของ มหาลัยมหิดลครับ เป็นโรงพยาบาลของรัฐที่มีความผมว่าสะอาดมากตามอันดับหนึ่งแล้วที่ผมไปมานะ สะอาดที่สุดมีร้านอาหารเนี่ยเราเมื่อสักครู่เนี่ยผมไปเจาะเลือดเสร็จ เจาะเลือดเสร็จก็เจ้าที่ก็บอกว่าเจาะแล้วเดี๋ยวลองฟังก็ให้ไปกินข้าวที่โรงอาหารนะ ปรากฏว่าโรงอาหารสะอาดมากเลยครับ ระหว่างรับประทานก็มีคุณหมอมาคือหมอหนึ่ง เดินตรวจความสะอาด มาหมอหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็เห็น เจ้าที่เขาไปชื่อหมอชยาสินก็ลองผู้อำนวยการนะ อาหารสะอาดมากครับอาหารสามอย่าง หกสิบบาทสามอย่างไม่ถึงเอาแกงใส่ถ้วยแล้วกับสองนะแล้วก็ มี ต้มถั่วเขียว เจ็ดบาท น้ำดื่มเจ็ดบาทครับก็เป็นมื้อเช้าของผมนะในการ เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวต่างประเทศเพราะว่า เรื่องเรื่องการเรื่องวัคซีน เราต้องฉีดวัคซีนให้พร้อมกับประเทศที่เราไป มีโรคอะไรต่อมีอะไรกันอันนี้คือการเตรียมตัวในวัย เกินหกสิบนะฮะ นี้เมื่อเป็นอย่างนี้ผมก็มานั่งคิดเอ๊ะ ต่อไปนี้ผมก็จะทำเรื่องท่องเที่ยวเที่ยวตามรอย อาหารสุขภาพแล้วก็ ที่ทำมาตลอดแล้วก็เป็นผู้ช่วยเขาต่อไปนี้ก็จะช่วยทีมทำเรื่อง อสังหาริมทรัพย์ผมเมื่อวานก็มีเพื่อนมาจากอินเดีย มีเพื่อนมาจากจีน แม้ว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะ สงครามที่เนี่ยแบบไม่ได้ประกาศหรือว่า มีการปฏิกรรมว่า กระทบกระทั่งเล็กน้อย แต่เขมรก็ยิงไม่หยุดยิงก่อนนะไทยก็ป้องกันโดยชอบ สงครามทุ่นระเบิดเขมรก็ปฏิบัติอยู่ขณะนี้ นอกจากนั้น ยังใช้ มวลชนจะลุกรานประเทศไทย เป็นหน้าที่ชายแดนอรัญประเทศสระแก้ว แล้วเราจะทำไงดีผมว่า มันก็ยังไม่ถึง เดือนตุลาครับตอนนี้ท่านภูมิธรรมก็มีสิทธิ์จะปรับผู้ว่าใหม่นะ เลือกผู้ว่าการจังหวัดที่มีหัวใจรักชาติครับเป็นคำแนะนำของผมนะ คำว่าหัวใจรักชาติคือคุณต้องคิดถึงผืนแผ่นดินไทยครับ ไอ้เรื่อง สคหนึ่งก็ดีหรือนสสองก็ยังมีครอบครองอยู่ หลายจังหวัด ที่ยังไม่ได้ปรับเป็นโฉนดครับเพราะคำว่าเป็นคนไทยเนี่ยก็แปลว่าก็ตรวจสอบจากการเกิดฐานทะเบียนเนี่ยเหมือนที่ท่านตรวจสอบฐานทะเบียนของพระอลงกตสกุลราชเนี่ย ท่านผู้ว่าทุกจังหวัดท่านนายอำเภอตามนายชายแดนเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ท่านเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนั้นๆนะฮะ ท่านย่อมรู้ครับแล้วสองฮะ ก่อนที่ท่านจะให้สัมภาษณ์ผมไม่หมายถึงท่านหนึ่งท่านใดนะท่านก็ถามจากกรมแผนที่ทหารครับ ไม่ใช่ถามเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนะฮะเพราะเราจะเห็นว่า ในรอบสองปีเนี่ยในรอบเอาเอายุคนายกเศรษฐาก่อนนายกอิงเนี่ย ที่เต่านะรองผู้จัดการสอบสวนกลาง Operation จัดการไปหลายนะเรื่องฟ้องบัตรสวมบัตรตั้งแต่สัตหีบมาถึงกทม เรื่องฟ้องช่างเรื่องช่าง อีกเรื่องเรื่องขยะสารพิษโรงงานเถื่อนรัฐมนตรีสุดซอยท่านเอกนัฏ ก็ปฏิบัติไม่หยุด หัวหน้าทีมสุดซอยท่านโอธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์เนี่ยก็จับไม่หยุดสมุทรปราการมาผมนี่จับสามสี่ครั้งแล้ว อย่างนี้นะฮะ ผมก็ถามไปทางมหาดไทยมหาดไทยบอกว่าอยู่ระหว่างสับเปลี่ยนผู้ว่า ก็เดี๋ยวผู้ว่าคนเก่าจะเดินทางสิ้นเดือนคนใหม่จะมาก็ให้ผม อดทนหน่อยนะเดี๋ยวผู้ว่าก็จะมาใหม่เพราะนั้นก็ ชีวิตคนสมุทรปราการตอนนี้เรื่องขยะพิษสารพิษสินค้าไม่มาตรฐาน ก็ฝากไว้กับท่านเอกนัฏพร้อมพังและท่านโอธิติพัฒน์โชติเดชะชัยนันท์ รวมไทยสร้างชาตินะโฆษณาฟรีครับ อันนี้ ส่วนเรื่องชาวแนวแนวชายแดนคนด้อยโอกาสเนี่ยต้องท่านวราวุฒิศิลปอาชา แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยผมบอกหลายครั้งเลยผมบอกผมกราบเท้า ท่านผู้มีพระวาสนาท่านปลัดกระทรวง อธิบดีและผู้ว่าครับประเทศไทยเนี่ยพระมหากษัตริย์เอาเลือดเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองนะฮะ แม้ว่าสองสี่เจ็ดห้าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ แต่เราก็อยู่ในห่วงของ รัฐธรรมนูญหกสิบนะฮะ เรามีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเพราะฉะนั้น เวลาเราเป็นข้าราชการในเราอย่าเราอย่าแถเราอย่าแถไอ้แถก็ไม่เป็นไรครับแต่แถเพื่อไปช่วยเขมรเนี่ยอย่าทำนะฮะ ข้าราชการคนหนึ่งคนใดที่มีจิตอกุศลที่พยายามแถเพื่อช่วยเขมรเขมรขมุ นี่อย่าทำนะครับ ย้อนไปดูอดีตเนี่ยการแซงชั่นของประเทศไทยของไอ้เขมรขโมยมันเรานี่ช่วยมันมันยาวนานเลยนะฮะ แต่มันก็ทำกับเราอย่างที่เห็นเนี่ยครับ เรื่องส่วนตัวของคุณทักษิณคุณอิง กับคุณเซนก็ไม่ใช่เรื่องของผม ไม่ใช่เรื่องของประเทศชาตินะครับ เพราะประเทศชาติไทยเราต่างจากประเทศชาติอื่นครับเรามีศึกสงคราม แต่เราก็ใช้คำว่ามีการกระทบกระทั่งเล็กน้อย ประเทศคู่สงครามเนี่ยเขาบอกว่า เขามีหมดผู้บัญชาการนั้นผู้สุผู้บัญชาการบอกอะไรของเราก็มีหมดแต่ขาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ เราใช้พลเอกณัฐพงษ์เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็ให้รักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วเป็นหัวหน้าทีมไทยแลนด์ นี่เราจะทำยังไงจะตอบโต้เขมรให้ทันท่วงทีเราจะทำไงไม่ให้วาจาเราไปเสริมเขมรจนมันมาลุกเขมร มาบุกมาลื้อลวดหนามแนวชายแดนด้านสระแก้วอะไร อันนี้ผมว่า คนที่พูดต้องต้อง ต้องเคารพคำพูดของตัวเองแล้วก็ถ้าพูดไม่ดีก็ ทำเรื่องย้ายตัวเองไปจากจังหวัดนั้นๆนะจังหวัดไหนผมไม่ได้พูดนะครับคนที่ ไม่มีสามัญสำนึกไม่มีสติ ที่จะเพียงแค่พูดเพื่อว่าเฮ้ยที่นี่เขตประเทศไทยเนี่ย คุณไม่สามารถทำได้ก็ ไม่ควรที่จะมาเป็นผู้ในการรักษาความมั่นคงภายใน จังหวัดนั้นๆนะฮะ ผมเองรู้จัก ผู้ว่าหลายคนเพราะผมอยู่ทั้ง ชลบุรีสัตหีบนะจอมเทียน แล้วก็โดยพื้นที่แถวนี้ผมไปเกือบทุก ทุกตำบลเดี๋ยวว่าทุก จังหวัดเลยนะ แล้วผมชอบเที่ยวชอบศึกษาแล้วก็ผมพบพี่ๆเขา สิงห์หนึ่งแล้วก็สิงห์ดำรัฐศาสตร์ประกาศผลเขาก็เขาก็ รับความเมตตาจากพี่เขาสิงห์กลางเนี่ยนะฮะ ปัจจุบันท่านอ้วนก็มีสิงห์เดียวแล้วสิงห์กรมพระยาดำรง ทีนี้ทำไงให้สิงห์กรมพระยาดำรง จะได้มี ศักยภาพและมีวัตถุธรรมในใจ ผมก็จะเรียนท่านอิงท่านอ้วนเอ้ท่านอ้วนว่า จัดผู้ว่าทั้งหมดเลยนะฮะ อบรมธรรมะนาวาวัง และสอนความรู้เรื่องแผนที่อาณาเขตประเทศไทยครับ เอาเจ้ากรมทหารช่างมาบรรยาย ติดขัดอะไรก็ถ้าเกิด ที่ดินจังหวัดเขาให้ข้อมูลไม่นะท่านก็อย่าเพิ่งไปเชื่อ ท่านไปถามอัยการท่านไปถาม เจ้ากรมแผนที่ทหารก่อนที่จะพูด เพราะต้องยอมรับว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะไม่ปกตินะฮะ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราจะพาเลยไปแล้วอ่ะอันนี้ผมสรุปว่าที่ผมนั่งอยู่เนี่ยคือ เป็นส่วนหนึ่ง ของโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะฮะ มีห้องอาหารมีชุมนุมต่างๆนะแต่ทุกห้องอาหารก็สะอาด มีนวดไทยมีแพทย์แผนไทยมีจับเส้นมีทุกอย่างเลยนะฮะ คือเป็นโรงแรม ผมกล้าว่าเป็นเป็นโรงพยาบาลขอโทษครับผมมักจะเรียกโรงแรมครับ โรงพยาบาลโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนถือว่าเป็นโรงพยาบาล ของรัฐไทยประเทศไทยห้าดาวคือสะอาดเนียบ อาหารถูก เจ้าที่ทุกคน บริการดีมากเจาะเลือดกับมือเบานะเพราะว่าส่วนใหญ่ตอนเช้าเนี่ยจะเห็นหมอชยาสินหมอหนึ่งเนี่ยเดินตรวจตาเองครับ วันนี้ก็คือว่า ผมพยายามจะแนะนำ ให้ท่านได้มาลงแต่ผมก็จะไม่ไปป่วยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าผมไปเยี่ยมใครแล้วเป็นยังไงผมจะมาเล่าให้ฟัง ครับ ก็พอวัยเลยหกสิบก็ต้องรักษาสุขภาพก่อนนะฮะ แต่ชาติสำคัญถ้าไม่มีชาติเราก็จะไม่มีสถานที่ให้เราวิ่งให้เราออกกำลังกายครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยนักการเมืองนะฮะประชาชนไม่เป็นห่วงประชาชนหูตาสว่างนะประชาชนเข้าใจทหารแล้ว แต่นักการเมืองหลายท่านเนี่ยที่ดีก็มีฮะพ่อหลวงรอเก้าถึงส่งเสริมคนดีให้ปกครองบ้านเมืองครับ พ่อหลวงรอสิบก็สืบสานรักษาต่อยอดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองตนและพิจารณาตนพอมองตนพิจารณาตนเสร็จไปมองการเมืองพิจารณาการเมือง คือวันนี้เราอยู่ในไม่ใช่สงครามชายแดนไทยเขมรนะครับชายแดนไทยเขมร ไม่ใช่สงครามนะท่านอ้วนภูมิธรรมบอกไม่ใช่สงคราม เป็นการกระทบกระทบกระทั่งเล็กน้อย แต่สงครามในประเทศไทยคือสงครามการเมือง ต่อสู้กันหนักหน่วง ไม่ใช่นิติสงครามนะฮะแต่เป็นนิติคุณธรรมครับอันนี้คือความจริงความจริงที่เราเห็นกันชัดๆอ่ะ ความจริงเรื่องเขากระโดงก็รอกันไปหน่อย ความจริงเรื่องนายกอิงก็รอไปหน่อยนะฮะศาลก็มีคำอะไรแต่อะไรมาแล้ว ศาลก็บอกแล้วที่เรือไม่ใช่แต่บอกให้นั่งลงครับ นะฮะนั่งลงครับนะอันนี้ก็ ให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่จะ เป็นเหตุแห่งความเครียดเราก็ต้องแก้ไข รีบแก้ไขเราพูดผิดแล้วก็รีบแก้ไขรีบขอโทษ อย่าทำให้เป็นเหตุบานปลายไปถึงเรื่องราวระหว่างประเทศครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เอกบางหลงครับแต่วันนี้ขอแนะนำ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะฮะเดี๋ยวต่อไปมาพูดเรื่องโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน โดยเฉพาะเลยนะฮะขอบคุณหมอหนึ่งชยาสิงห์แม้นสงวนครับเนี่ยผม ตรวจแล้วเสร็จกินข้าวมากินกาแฟที่ กาแฟไทยแล้วกันนะอเมซอนแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไปฟังผลแล้ว ครับงวด ง่ายรวดเร็วครับที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะฮะของมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ใช่อยากเด่นอยากเป็นเทวดา เสื้อและผ้าเราก็
เหมือนใครๆเราซื้อในตลาดขายของเก่าๆไอ้ตัวเราก็เท่านี้ ใช่อยากเด่นเป็นผู้นำหรือตามยอมรับในความเข้ากันบรรดามี คนทุกคนมีค่างามในความดี โลกจึง
สวัสดีครับประชาชนครับพี่น้องครับวันนี้ผลผมค้นพบ โรงพยาบาลของรัฐนะฮะที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับชื่อ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะฮะของ มหาลัยมหิดลครับมี หมอหนึ่งผอ.เทียศิลป์เป็นรองผู้อำนวยการนะครับผมมาสัมผัสโดยว่า ผมจะเตรียมต่างเดินทางไปต่างประเทศจะต้องมาฉีดยามีคลินิกนักท่องเที่ยว มีทุกอย่างพร้อมมีวัคซีนมีการตรวจรักษาและห้องก็สะอาด สองมีร้านอาหารร้านกาแฟเหมือนกับ โรงพยาบาลเอกชนฮะจึงขอแนะนำให้มาที่ โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลสังกัด มหาลัยมหิดลครับ อย่าลืมกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามนะผมจะทำเรื่องสุขภาพเวลเนส เรื่องการฟอกไตและหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ